เล่นยูริยังไงให้เก่งภายใน4 นาที หลังจากเริ่มเกมมาขอสะบัดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาก่อนพอดีว่าเมาส์มันเออๆร้อนๆในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็หันไปเจอกับกล่องทำพิธีก็เลยเดินไปแล้วก็เปิดซะ และในระหว่างนั้นก็หันไปเจอบางติมสุดหล่อกำลังเปิดกล่องอยู่เหมือนกันรู้สึกว่าเหมือนใจเราจะตรงกันนะจ๊ะ และในระหว่างที่เปิดกล่องอยู่เอ๊ะผมรู้สึกเหมือนผมจะเช็คไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมกล่องมันให้เช็คอีก และในระหว่างที่เปิดกล่องเสร็จแล้วผมเองก็เดินก็โง่แต่อย่างน้อยผมก็ฉลาดกว่าลุงคนหนึ่งที่นั่งในสภาก็แล้วกัน และในระหว่างนั้นด้วยความที่ผมเองนะก็ยังไม่รู้ว่า map นี้มันเดินยังไงผมก็เลยเดินเปิด map สมดซะแต่ความที่กล่องแดงนั้นมันมาขวางทางผมเองก็จัดการเปิดอีกทีหนึ่งแล้วกัน และดูเหมือนว่าเพื่อนจะ mark อะไรสักอย่างด้วยความที่มันวุ่นวายและนัวเนียผมเองก็ตัดสินใจเก็บน้ำมนต์มาแล้วก็ไปโยนทิ้งไว้หน้าประตู และด้วยความที่บางทีผมก็โง่ๆเออๆผมก็เลยเดินไปก็เจอบังติมคนเดิมและในระหว่างนั้นกวางแดงก็มาขวางทางผมเองก็จัดการเปิดซะ และดูเหมือนว่ากล่องแดงนั้นเนี่ยจะเริ่มไขยากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้เราอยู่ดี ในระหว่างเต้นรู้สึกว่าเหมือนจะเจอคนที่ถูกใจแต่ไม่ใช่เขาก็เดินหนีเราไปอยู่ดีจำไว้ซะเขาไม่ได้รักมึงหรอก ในระหว่างที่แม่นางทิ้งเราไปโดยไม่ใส่ใจใยดีอะไรแล้วก็ทิ้งกันไปบ้างในระหว่างนั้นผมก็ไปปิดประตูอะไรสักอย่างเหมือนว่าจะเป็นประตูลงรถและกล่องแดงก็มาขวางทางเราอีกแล้วก็จัดการเปิดอีกกล่องหนึ่งซะ และระหว่างที่เปิดกล่องแดงเพื่อนก็โดนเนียอะไรไม่รู้หลังจากที่เปิดกล่องแดงแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับไม้หวายที่อาบน้ำมนต์มาแล้ว9 วัน ในความที่ผมโง่ๆทึมๆเหมือนกับลุงคนนึงแต่ว่าผมก็ไปเปิดกล่องแดงอีกกล่องหนึ่งในระหว่างนั้นนะเป้คนหล่อคนเดิมที่แต่งชุดชาวนาเนี่ยก็มาทักทายเราแล้วก็จากไปเหมือนที่เขาทิ้งมึงไปอะ ในความที่ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างผมเลยเก็บน้ำมนต์มาแล้วจากนั้นก็โยนทิ้งแล้วก็เก็บกลับไม้หวายเหมือนเดิมซะ เหมือนว่าเพื่อนนั้นจะมากผีแต่โชคดีนะที่เราไม่เดินไปถ้าเดินไปเดี๋ยวกูตายแน่เลย และด้วยความที่ว่าเราเป็นปรมาจารย์ในการเปิดกล่องดังนั้นกล่องที่มีในเกมเราก็จัดการเปิดให้หมดโดยที่เราไม่สนใจว่าผีจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าและในระหว่างนั้นดูเหมือนว่าหลอดไฟนั้นเนี่ยจะเสี่ยงสมจริงมากก็เลยแวะขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งในระหว่างนั้นดูเหมือนว่าจะตัดสินใจไม่ได้ระหว่างลูกประคำกับไม้แต่โชคดีที่ผมจิบไม้ก็คนหล่อเลือกได้อะครับ ในระหว่างนั้นนาเป้ก็โผล่หน้าแล้วเอา M150 มาทิ้งไว้หน้าประตูด้วยความที่กูโง่ๆก็เลยเดินไปซะ และในระหว่างที่เดินไปรู้สึกเหมือนจะ have something เหมือนจะมีผีแต่จ๊ะเอ๋เนี่ยมันใครวะน่ะ และระหว่างในใต้ล่างนั้นไม่มีใครปรมาจารย์ในการเปิดกล่องเหมือนข้าข้าก็เลยจัดการเปิดไปอีกหนึ่งกล่องเพื่อเพิ่มแต้มให้กับตัวเองแต่หลังจากที่เปิดกล่องแล้วก็กลับไปหาหุ่นมัมมี่ที่ห้อยไว้โดยสายสิญจน์ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆมันก็ห้อยไม่ได้แต่หลังจากที่วางธูปไปแล้วก็ยืนพนมมือไปแป๊บหนึ่งในระหว่างที่วางสายสิญจน์อยู่ก็คิดว่าบรรยากาศนั้นเนี่ยมันคงจะร่มรื่นแต่จริงๆแล้วมันก็มีผีพรายมาหาจ้ะ และด้วยความที่พี่จุกอันดับหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันติดอะไรก็โดนตีไปซะทีหนึ่งและรู้สึกเหมือนว่ารถตู้จะเป็นวนที่ได้ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยผมก็เลยวนที่รถตู้ไปชั่วขณะหนึ่งและจริงๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้น้องพี่เนี่ยมันนักจุกอันดับหนึ่งพี่บอกแล้วว่าน้องยังไงเนี่ยก็ตีไม่โดนพี่หรอก และในระหว่างนั้นรู้สึกว่าแม่นางจะหัวเสียเหมือนกับคนในสภาที่ไม่ยอมออกสักทีผมก็วิ่งวนรถตู้อยู่อย่างนั้นวิ่งสวนไปสวนมาในระหว่างนั้นรู้สึกว่าแม่นางเนี่ยจะมึนงงๆผมเองก็งงๆเหมือนกันกูจุกได้ยังไง และด้วยความที่ทะเยอทะยานของแม่นางนั้นสูงเกินไปผมเองจำเป็นที่จะต้องวิ่งฉีกออกไปเพราะคิดว่ามันน่าจะวิ่งฉีกได้ แต่ในระหว่างนั้นบังเอิญมีของแถมลูกน้ำใสๆกับโดนตี และในระหว่างนั้นดื่ม M150 ไปดูเหมือนว่าพละกำลังจะขึ้นแต่สุดท้ายก็โดนตีเหมือนเดิม และรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นมุม first person เหมือนเกม Identity V ผมก็วิ่งวนไปและสุดท้ายกูก็ตาย และระหว่างนั้นเรามาดูเด็กข้างไข่กันบ้างดูเหมือนว่าจะมีคาตานะถ้าอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาป่านนี้คงได้มาเลเซียมาเป็นประเทศของเราแล้วแหละ และดูเหมือนว่าแม่นางยูริจะเจ็บสาหัสจากคนที่รักนั้นทิ้งไป และแม่นางก็ได้กำวิญญาณของเราแล้วก็วิ่งไปในขณะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะสาดน้ำมนต์สามวัดไป แต่ก็ทำอะไรพี่ผีพรายเราไม่ได้ และเลือดของชาวนักรบดูเหมือนว่าในตัวแม่นางจะสูงเกินไป แต่สุดท้ายก็ต้องมาแพ้ผีพรายผู้น่ารักของเราอีกเช่นเคย และเรามาดูความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านโคโรฮะงาคุเระน่าจะเป็นบังติมสุดหล่อของเราที่มีทาโกะอยู่บนหัว รู้สึกมันมากเขาก็ด้อมๆมองเหมือนกับมองหาคนที่เขารักแต่จริงๆก็ไม่มีใครรักเขาเหมือนเดิม ชีวิตมันเศร้านะครับ และดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะจุกแต่สุดท้ายก็โดนความน่ารักของผีพรายฆ่าตายอยู่ดี และสุดท้ายแล้วผู้รอดชีวิตทั้งทีมนั้นเนี่ยก็ต้องตายนี่แหละครับคือวิธีการเล่นยูริที่เก่งที่สุดถ้าหากว่าอยากดูคลิปหาก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ